ใครมาวะเนี่ย
น่าจะเป็น ของที่ผมสั่งไว้นะคุณ เดี๋ยวผมมานะ
ไม่มาสักทีวะ คนนึงรีบๆอยู่ ไม่มากูไปแล้วเว้ย
มาส่งของใช่ไหมครับ
อ๋อ
เข้ามาเลยครับ
ขอโทษทีนะครับ นึกว่าไม่มีใครอยู่ เลยเผลอกดกิ่งไปซะเยอะเลย รบกวน เซ็นรับของให้ผมหน่อยนะครับ นี่ของครับ ว่าแต่ ผมมาส่งของที่นี่ 2-3 ครั้งแล้วไม่เห็นมีใครอยู่เลย
อ๋อ พอดี ผมไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่ครับ
คุณคะ เสร็จหรือยังคะ
ครับครับเสร็จแล้วครับ คุณครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ ขอบคุณนะครับ
เรามาต่อกันเถอะที่รัก
ทำไมกระเป๋าเหมือนที่ซื้อให้ซีเลย เสียงก็คุ้นๆด้วย
อะไรอยู่วะเนี่ย
เออ น่าจะเป็นเสียงโทรศัพท์ฉันนะคะ
คุณรีบไปทำให้มันเงียบเลยนะ ก่อนที่ผมจะรับสายแล้วด่ามัน โทรมาไม่รู้จักเวลาเลย
ปล่อยไว้เถอะค่ะ ลองมาต่อกันดีกว่า
ผมว่าคุณไปรับสายเถอะ
ค่ะ ฮัลโหลแม่
ซี คุณอยู่ไหนเหรอ
เออ ฉันอยู่บ้านแม่ค่ะ
อ๋อ อยู่บ้านแม่เหรอ แล้วคุณจะกลับเมื่อไหร่
เออ น่าจะอีกสักพักเลยอะค่ะ ตอนนี้ฉันยังอยู่ กลับไปค่อยคุยกันนะคะ แค่นี้นะ
อยู่บ้านแม่งั้นเหรอ
มาต่อดีกว่าเนาะ
ไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะทำกับผมแบบนี้สิ
มาแล้วครับ
เงียบ และอย่าส่งเสียง ถอยไป นั่งลง ถ้าไม่อยากเจ็บตัว อย่าคิดตุกติกนะ เข้าใจไหม
คุณครับ คุณอยากได้อะไร คุณเอาไปหมดเลยนะครับ แต่ อย่าทำอะไรพวกเราสองคนเลยนะครับ
หุบปาก ผมแค่จะมาเอาของของผมคืน แล้วผมก็จะไป เข้าใจใช่ไหม
คุณจะเอากระเป๋าใบนั้นไปไม่ได้นะคะ กระเป๋าใบนั้นน่ะ แฟนฉันซื้อให้ โทรศัพท์มือถือด้วย
นี่ไง แฟนคุณก็ออกจะรวย ให้มันซื้อให้ใหม่สิ
ไม่นะ ขอกระเป๋าฉันคืนเถอะ นะ ถ้าอยากได้เงินหรือของมีค่าอะไรอ่ะคุณเอาไปเลยนะ แต่ขอกระเป๋าฉันคืน โทรศัพท์มือถืออ่ะแฟนฉันยังผ่อนไม่หมดเลย
เอา แล้วไอ้หมอนี่ไม่ใช่แฟนคุณเหรอ ของแค่นี้ ไม่มีปัญญาซื้อให้ใหม่หรือไง
คุณครับ ผมขอแค่มือถือคืน ส่วนที่เหลือ คุณเอาไปได้หมดเลยนะครับ
ผมแค่จะมาเอาของของผมคืน ผมไม่ต้องการของอะไรพวกคุณทั้งนั้นแหละ
แม็ก คุณมาทำอะไรที่นี่
ผมต่างหาก ที่ต้องถามคุณ ว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ ผมแค่มาส่งของ แล้วก็บังเอิญเจอคุณอยู่กับไอ้หมอนี่เนี่ย ไหนคุณบอกว่าคุณอยู่บ้านแม่ไงสิ แล้วนี่มันยังไง ผมอุตส่าห์ทำงานหามรุ่งหามค่ำทุกวัน เพื่อที่จะซื้อของแพงๆให้คุณ แต่คุณกลับตอบแทนผม ด้วยการนอกใจแบบนี้เนี่ยนะ อ๋อ แล้วไอ้นิสัยที่ติดหรู ทั้งๆที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะ เลิกซะนะ ที่จริง ผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่หรอก ที่มาเจอคุณอยู่กับผู้ชายรวยๆแบบนี้ คุณคงจะเอาตัวเข้าแลก แล้วก็อ้อนให้เขาซื้อของแพงๆให้สิท่า พอกันทีสิ ผมทนอยู่กับผู้หญิงแบบคุณไม่ได้อีกแล้ว ส่วนมึง ผู้หญิงไร้ค่าหน้าเงินแบบนี้ อยากได้นะ กูยกให้ เชิญอยู่กันสองคนเลย
นี่คุณมีแฟนแล้วเหรอ
คุณ แต่ฉันไม่ได้รักเขานะ คนที่ฉันรักอ่ะคือคุณต่างหาก
พอเถอะ คุณรีบออกจากบ้านผมไปเดี๋ยวนี้ ออกไป